อืม ผัก อีโป้ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปอปายสู้ขู่สุคนจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินจ้ามื้อนี้สิพามากินข้าวปุ้นน้ำยาแกงไตปลาเด้อจ้าพี่น้องจ้าบ่แล้วดอกจ้าเมื่อคืนนี้เนาะจ้าไปกินอยู่งานกาชาดบ่อิ่มจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นจังไดบุเป็นคิดอยากไปกินอีกเอ้าคิดไปคิดมาป๊าดเจ้าของมีน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกแกงไตปลาน้ำพริกไตปลาขั่วจ้ะพี่น้องจ๋าเออก็เลยเอามาเฮ็ดลองเบิ่งจ้ะพี่น้องแซ่บเสย <laughs> ที่แรกนึกว่ามันสิเป็นน้ำพริกซื่อๆกินกับข้าวเจ้าจังซี่แม่จ้ะพี่น้องบ่จ้าเบิ่ง มา จุกๆฉ่ำๆเลยจ้ะพี่น้องบัดนี้ อู้ย มาเด้อบัดนี้ แซ่บๆนำกันอู้ย เบิดบ่น้อบัดนี้ <laughs> พูด อุ้ยพี่น้องจ้ะ ขออนุญาตคำแรกแหกหมานเด้อจ้ะอืม อืม แบบเจ้มจน อืม ความเนื้อมันอะเนื้อปลาน่ะเน้นๆเลยพี่น้อง เครื่องพริกเครื่องขิงแห้งแบนนี่ เฮ็ดถือใจสาวปลาค่ะ ผู้ใดสนใจแล้วพี่น้อง ทักมาโหลด เอากระเจี๊ยบ อืม ผักหลายถือใจครับ หน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่งที่เพิ่นเอิ้น โอ้ บ่ได้อ่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อ อืม อืม ผัก พูน เนื้อปลาเนี่ย เน้นๆเลยพี่น้อง เอามาใส่ปลาทูเองนี่ก็ พอ แบบเลือแหล่เลย อืม ผัก อีโป้ อืม อืม ปลากินบ่เบิดบัดนี้ อืม อืม พี่น้อง เส้นเบิดล่ะเหลือแต่เครื่องแน่นๆเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องอืม เดี๋ยวสาวปลาไปเล่มอีก คลิปยาวโพดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เอา เอาละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลากะขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะผู้ใดสนใจกดเข้ามาสั่งเข้ามาทักเข้ามาเลยจ้ะหรือว่าไปกดในตะกร้าต่อๆกันได้จ้ะพี่น้องจ้ะสาวปลากะขอลาไปก่อนนะจ๊ะจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้า สวัสดีจ้า